เงียบจ๋องเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่ได้แสดงตัวออกมา มันจึงต้องแสดงตัวออกมาเพื่อที่จะให้ หนึ่ง บ้านใหญ่ทั้งหลายในพื้นที่ จะต้องผูกพันกัน และไปเยี่ยมบ้านใหญ่เยอะไหม ไปเลือกตั้งที่อุดร ไปเลือกตั้งที่อุบล ไปที่เรื่องปราจีนบุรีนครปฐม ใช้โมเดลเก่า ที่จะเอาผู้อุปถัมภ์ในท้องถิ่นให้เข้ามาร่วม และจะได้เสียงใช่ไหมและขณะเดียวกันเป็นการบลัฟ เพราะว่าลูกสาวไม่มี power พอ ไม่ว่าจะอนุทินก็ดีไม่ว่าจะพรรคการเมืองอื่นก็ดี เพราะฉะนั้นถ้านายใหญ่ลงมาแล้วก็บอกว่าโอเคไม่พอใจก็ออกไป มันเป็นการบลัฟ บ้านใหญ่ก็อยู่ในระบบอุปถัมภ์เหมือนทักษิณแล้วครับ ทักษิณกำลังบอกตัวเองว่าฉันคือผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ที่สุดของประเทศ เพราะฉะนั้นผู้อุปถัมภ์รายย่อยทั้งหลายจงมาสวามิภักดิ์เสีย จะได้แบ่งกันกินแบ่งกันใช้